ครับผมสวัสดี FC คนเก็บเห็ดทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ 25 กุมภาพันธ์ปี 67 ครับ พาพี่น้องรอหาเห็ดอีกคือเก่าครับเห็ดน้ำหน้าแหลงเนาะครับเนาะเห็ดหน้าแหลงครับอยู่นี่ก็อยู่ป่ายางหน่อยพี่น้อง นะครับกำลังไงเนาะครับเนาะ เห็ดก็เริ่มกำลังจะออกครับพี่น้อง เป็นน้ำคลองพี่น้องฝนบ่ทันตกนะครับเนาะเป็นน้ำคลองสูบน้ำคลองใส่ครับก็ เกิดตามขั้นไฮขั้นหน้าเลยพี่น้องไปลุ้นไปชมกันนะครับเนาะว่าสีมานบ่ขาด ไปครับผม เห็ดเพิงตับเต่าครับพี่น้อง ออกอีกแล้ว เห็ดเพิงอีกครับผม วันนี้มากับน้องๆไงพี่น้อง ว้าย <laughs> นี่เห็ดเพิงข้ามครับพี่น้อง งามๆครับ ครับเมื่อกี้เขาออกจากหมองหันนะครับเนาะขยับไปอีกน้อยหนึ่งครับ เป็นเห็ดเพิงข้ามนะครับเนาะ หักขาดังโปะเลยพี่น้อง อันนี้เห็ดเพิงหวานครับพี่น้อง หวานนะครับนี่เห็ดเพิงข้ามหน่อยพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ยกำลังขึ้นพี่น้อง เปรี้ยวดอกไงพี่น้องครับเนาะ นี่ครับดอกนี้ใหญ่แล้วพอเอาแล้วครับ ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง ดอกซากุระกะบานนะพี่น้อง ครับ เต็มต้นเลยพี่น้อง ดอกผักติ๋วเนาะครับเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นเห็ดเผิงเขาพี่น้อง โอแมนค่ะเห็ดเผิงเขาจอนหน่อยครับ โอ้ยพี่น้องอยู่นี่อีกสองดอกครับ นั่นพี่น้องกำลังงามครับผม เห็ดเผิงข้ามเนาะครับเนาะ ออกนาแรงพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นเห็ดเผิงหวานครับพี่น้อง อุ้ยอีหลีพี่น้องสองดอกครับอ้าวอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ <laughs> ลูกน้องครับผม โอ้ยเออเออเออ ว่าเย็นพออยากวายน้ำ สนใจใช่ไหม วาย โอ้ยละโงกพี่น้องเห็ดละโงกก็ออกครับผม อยู่ไกลๆเห็ดเผิงหวานบางหันนี่ครับ อู้ยมาโรงไงครับเสียพี่น้องเอ้ย อุ้ย อึบ ปาดโถ ตาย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 โอ้ยเด็ดไปจูมึงเลยพี่น้อง อือฮืออือฮืออือ ใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้อง คุณน่ะ หน้าแหลงดอกใหญ่ขนาดนี้เลยพี่น้อง หอมหอมครับหอมห่วยๆเลยเห็ดขาวดินครับผม หมองเก่าครับ สามดอกครับรอบนี้ งามๆ ก็เลย ครับผม มาสรุปเห็ดกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดของเฮา อันนี้เห็ดระโงกพี่น้อง ออกแบบใหญ่ครับผม มาปิ้งป่นเนาะครับเนาะ ระโงกขาวครับ เป็นเห็ดเผิ้งคามครับพี่น้อง นี่ครับ มาบายใต้ท้องมันจะเป็นสีครามๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีนะครับ จักหน่อย นะครับ ใกล้สิเปลี่ยนสีแล้วครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เห็ดเผิ้งอีตันครับพี่น้อง หรือว่าเห็ดเผิ้งนะครับเนาะ เห็ดเผิ้งตับเต่าครับ จะมีเห็ดขาวดิน เห็ดเผิ้งหวานครับ นี่เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่าพี่น้อง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งครับผม มีแต่น้ำคลองเนาะครับเนาะ เห็ดก็เกิดประปรายแบบนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ